สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมหม่อม Siam Survey ครั้งแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่บริเวณสะพานลอยที่จะเชื่อมไปยังห้างมาบุญครองแต่เราจะไม่ได้ไปห้างมาบุญครองนะเราจะเดินเลาะไปบริเวณสี่แยกปทุมวันเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมสติกเกอร์ใหม่นะครับที่แทนของเดิมกว่า ยี่สิบ ปีเนาะเดี๋ยวเราจะไปชมด้วยกันว่าจะมีความสวยงามเพียงใดถ้าทุกท่านพร้อมแล้วติดตามรับชมภาพบรรยากาศไปพร้อมกันเลยครับ ซ้ายมือตรงนี้เป็นห้างมาบุญครองนะครับ แต่เราจะไม่พาเข้าไปยังห้างมาบุญครองนะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศสติกเกอร์ใหม่นะครับที่แทนของเก่าที่อยู่บริเวณ สี่แยกปทุมวันเนาะ ที่ติดมานานร่วม ยี่สิบ ปีนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมกันผมก็ยังไม่เห็นกับตาของจริงนะเห็นแต่ใน Facebook อะนะครับก็ว่า มีสีสันที่สวยงามเนาะเดี๋ยวเราจะไปชมของจริงด้วยกันว่าจะ สวยงามและก็น่าตื่นเต้นเพียงใดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้เลย เลาะ ขอบนอกของตัวห้างมาบุญครองไปนะครับผม คุณผู้ชมครับเราเห็นแล้วนะครับว้าวถือว่าก็ใช้ได้นะนี่ฮะคุณผู้ชมเห็นข้างหน้าเรานี่ไหมครับผม นี่นี่ผมเดี๋ยวผมแพนให้คุณผู้ชมดูนะนี่ฮะ นี่เรายังไม่ได้ถึงจุด ใจกลางสี่แยกปทุมวันนะแต่เราเห็น ระยะทางจากตรงเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าสวยสดงดงามจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูมุมไกลตรงนี้สักเล็กๆน้อยๆเนาะเนี่ยฮะ นี่ครับผมมุม มุมไกลนะอ่ะเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขอหันให้คุณผู้ชมเห็นภาพโดยรอบเลยนะครับผมว่าจะ เนี่ยฮะมีภาพบรรยากาศเป็นเช่นไรเนี่ยฮะ ตรงข้างหน้าเลยนี่เป็นสยามดิสคัฟเวอรี่เซ็นเตอร์นะครับแล้วก็สี่แยกปทุมวันเนาะ บริเวณก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นรถไฟฟ้ามาด้วยเห็นไหมครับว้าววิวตรงนี้ถือว่าสวยนะรถไฟฟ้ากำลังวิ่งผ่านอยู่เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศ ใกล้ชิดกันดีกว่าเนาะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะขอพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ ว้าวถือว่าใช้ได้นะสวยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ วันนี้ถือเป็นวันแรกเลยนะครับนี่ฮะ วันแรกของการ เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่นะครับผมในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับคุณผู้ชมนั้นเนี่ยฮะ ว้าวถือว่าสวยนะนี่ครับผม การออกแบบต่างๆถือว่า สวยสดงดงามนะครับผมรถไฟฟ้ามาพอดีเลยเห็นไหม สวยงามมากเห็นไหมครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับผมมาถ่ายรูปกัน บริเวณสี่แยกปทุมวันแห่งนี้นะครับผม นี่ฮะ ตรงข้างหน้าผมนี่เป็น บี ที เอส สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาลง บี ที เอส สถานีสนามกีฬาแห่งชาติแล้วมาถ่ายรูปกับป้ายสติกเกอร์กรุงเทพ Bangkok แห่งใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะ ก็ เป็นอีกหนึ่ง มุมนะครับจุดที่ สวยงามเนาะ นี่ สวยงามไหมครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าตรง ป่ะเดี๋ยวเราจะไปชมอีกหนึ่งด้านกันว่าจะ มี บรรยากาศเป็นเช่นไรมาเห็นว่าจะ ผมมองไกลๆนะมีนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปกับฝั่งนู้นน่ะเป็นจำนวนมากผมไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะ มีการปรับปรุงป้ายสติกเกอร์เสร็จหรือยังนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยนะครับ นี่ฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยนะครับอ๋อคุณผู้ชมตรงนี้ยังเป็นป้ายเก่าอยู่เห็นไหมครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเป็นป้ายเก่าอยู่ มีคำว่า Bangkok นะครับผมเป็นแบบเก่า แต่แต่ฝั่งนั้นเป็นแบบใหม่นะเห็นไหมฮะนี่นี่อันนี้เป็นแบบเก่านะครับผม แบบเก่าก็ประมาณนี้นะครับผม ถ่ายเก็บเอาไว้เนาะเผื่อที่จะมาผมคิดว่าด้านนี้ก็จะมีการ ปรับเปลี่ยน ให้เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปกับป้ายสติกเกอร์คำว่า Bangkok นะครับก็ถือว่า มีนักท่องเที่ยว ต่างชาติพอสมควรเลยเห็นไหมครับตอนนี้เวลาเที่ยงเศษๆเลยนะฮะ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับแดดร้อนก็ไม่ได้มากนะครับแต่ว่าก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวเนาะเห็นนะคุณผู้ชมนะนี่เดี๋ยวเราจะ หันให้คุณผู้ชมดูโดยรอบดีกว่านะ นี่ครับผมแบบเก่าเนาะรูปแบบเก่า นี่ นี่ นี่ครับตรง Bangkok เห็นไหมสวยงามนะครับผมแบบเก่าก็สวยแบบใหม่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผม นี่ฮะ นี่ น่าจะเป็นนักนักท่องเที่ยวชาวจีนนะ นะครับผมที่มาให้ความสนใจในการถ่ายภาพกับป้ายตรงนี้นะครับเห็นไหมบรรยากาศก็ถือว่า อ่า เป็นไปด้วยความคึกคักเนาะตรงนี้ก็จะเป็น สยาม Discovery Center นะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะ วันนี้ผมก็จะขอโฟกัสถ่ายตรงป้ายแห่ง ทั้งเก่าทั้งใหม่ตรงนี้นะครับผมผมเห็นว่าน่าจะมีการปรับปรุงก่อนสิ้นเดือนนี้เลยน่าจะเสร็จฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็น่าจะถูก ปรับเปลี่ยนไปด้วยตามฝั่งนู้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหม นี่บรรยากาศเนาะเห็นไหมครับผม ก็ มี มาพอสมควรนะครับ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่จะให้ความสนใจในการถ่ายรูปกับ ป้ายแห่งเก่า มากกว่า ป้ายใหม่นะอันนี้คือผมพูดตามเนื้อผ้าเลยนะครับตามตามสิ่งที่ผมเห็นจริงเลยนะครับผมนี่ฮะผมให้หันให้คุณผู้ชมดูเห็นนะครับผม นี่ สวยงามจริงนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะ โฟกัสเข้าไปใกล้ๆสักเล็กน้อยนะคุณผู้ชมนะ แล้วเราค่อยมูฟออกมานี่ฮะอันนี้คือป้ายเก่านะครับผมคุณผู้ชมนี่ โอเคประมาณนี้นะเพราะว่ากลัวรบกวน คนที่เขามาถ่ายรูปนะคุณผู้ชม ใครที่อยากจะเก็บ ภาพบรรยากาศทั้งป้ายเก่าป้ายใหม่ผมแนะนำให้รีบมาเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นฝั่งเนี้ยด้านเนี้ยก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปด้วยอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะก็จะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำเนาะให้ลูกให้หลานดูว่าอ๋อเราเนี่ยนะเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยมันมีป้ายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะได้เล่าให้ลูกให้หลานฟังได้อย่าง ถูกต้องนะครับผมแล้วก็มีภาพเก็บเอาไว้เป็น บันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะครับผมเนี่ยฮะ นี่เห็นไหมฮะนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจนะ มาถ่ายรูปพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหอ ศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับผมตรงนี้ฮะเนี่ยให้ดูเล็กๆน้อยๆนะนี่ นี่ครับหอศิลป์กรุงเทพนะครับผม ก็ บรรยากาศก็ถือว่าโชคดีที่แดดไม่ได้แบบเปรี้ยงนะมีเมฆมาบังพระอาทิตย์ พอดีก็เลยทำให้ ไม่ได้ร้อนมากเนาะ นี่ฮะก็ยังมี นักท่องเที่ยวข้างหน้าเราน่าจะเป็นชาวจีนนะเพราะว่าไม่ได้พูดภาษาไทยนะผมเห็นแล้วนี่ หน้าเราต้องขออภัยด้วยนะผมเก็บเพื่อเป็นภาพบรรยากาศเฉยๆนะไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายผู้ใดผู้หนึ่งแบบเจาะจงนะครับคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะถ่ายแบบกว้างๆแนวภาพรวมเนาะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ ดูอีกสักเล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่ฮะ ก็ บรรยากาศช่วงพักเที่ยงนะครับผมนี่มีป้ายเก่าป้ายใหม่เหมือนจะมีสื่อมวลชนมาด้วยผมไม่แน่ใจนะเนี่ยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะหันให้คุณผู้ชมดู อีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไว้บันทึกเป็นความทรงจำนะครับผมนี่ก็เป็น ป้ายเก่านะครับ ก่อนที่จะถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับผม วันนี้วันแรกเลยนะผมขอพูดซ้ำอีกทีเป็น first day เลยนะครับผมเนี่ยวันแรกของป้ายใหม่ที่อยู่ตรง ข้างหน้าเลยนี่เดี๋ยวเราจะพาไป ชมในส่วนป้ายใหม่กันบ้างนะครับ เนี่ยผมผมเห็นผมเดานะน่าจะเป็น สื่อมวลชนไม่ว่าไม่รู้สำนักพิมพ์ไหนนะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับผม นี่ฮะ ครับผมกะจะมา ถ่ายรูปเก็บเป็น ทำข่าวนะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดู นี่ป้ายใหม่อีกสักครั้งอันนี้เห็นไหมฮะสีเขียว นี่ครับ นี่ เป็น ป้ายแห่งใหม่นะครับ สวยงามไหมครับคุณผู้ชมก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมนี่ ว่าเป็นยังไงบ้างใหม่เทียบกับเก่าผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูสองสองฝั่งเลยเนาะเห็นไหมนี่ เดี๋ยวขออนุญาตดีกว่าซูมซูมให้คุณผู้ชมเห็นแบบชัดๆกันไปเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ยฮะ นี่เป็น ป้ายแบบใหม่นะครับ
เพราะว่าแบบมันกำลังไวรัลไงพี่
นี่ฮะเป็นไงบ้างครับสวยงามไหมครับผมก็ผมว่าก็ถือว่าใช้ได้นะนี่ นี่ผมถอยให้คุณผู้ชมดูแบบชัดๆเลยนะครับผม นี่ครับผมเป็นป้ายแห่งใหม่นะครับเป็นป้ายกรุงเทพบริเวณสี่แยกปทุมวันเลยนะครับผมนี่ นี่ครับขอขออนุญาตพี่ๆในในภาพด้วยนะจะได้เก็บบันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะขอขออนุญาตนะนี่ฮะ อ่าทั้งภาพนิ่งทั้งภาพวิดีโอเลยผมขออนุญาตนะ นี่ฮะ ขอขออนุญาตนะครับช็อตนี้สวยงามมาก ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศสติกเกอร์ใหม่บริเวณสี่แยกปทุมวันนะครับผมใกล้เคียงกับห้างมาบุญครองนะถือว่าเป็นป้ายใหม่ที่แบบสวยงามนะนะครับผมถ้าเทียบกับป้ายเก่าแล้วนะครับก็คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาที่นี่ได้ง่ายๆด้วย บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติและเดินมานิดนึงก็จะถึงบริเวณสี่แยกปทุมวันแล้วนะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กับป้ายสติกเกอร์แห่งใหม่แห่งนี้กันเยอะๆเลยนะครับผมถ้าคลิปนี้ถูกใจยังไงผมขอกำลังใจเนาะด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ